การประชุมดิจิทัลวอลเล็ตทำไมไม่รอนายกนะครับ
เลื่อนนะครับ เลื่อนไปแล้ว เลื่อนไปเดี๋ยวรออีกสัก ช่วงสั้นๆเนี่ย เพราะว่าเราได้รับหนังสือมาจากกฤษฎีกาแล้ว แล้วก็ได้ทราบว่าจะมีหนังสือจากปปช.ด้วย ก็เลยคิดว่าจะเอาทั้งสองฉบับเข้าไปทีเดียว ไม่ต้องประชุมหลายครั้ง เพราะเราไม่รู้ว่าข้อเสนอแนะกับ มาตรการต่างๆเนี่ยมันไปด้วยกันหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือ ทราบมาว่าหนังสือทางปปช.จะมีมา ก็จะรอดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็คิดว่าถ้าเรียบร้อยปั๊บก็จะจัดประชุมเลยทั้งสองได้ข้อเสนอ
สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 17 มกราคมปี 2566 นะครับก็ต่อเนื่องกันนะสำหรับในส่วนของเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับผมก็เมื่อวานนี้ตามที่แจ้งไป ว่านะครับจะมีการประชุมนะครับบอร์ดผู้บริหารชุดใหญ่ ในเรื่องของการชี้ชะตา นะฮะเกี่ยวกับร่างพรบกู้เงินนะครับซึ่งนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยนะก็ได้ทราบกันอย่างนะครับชัดเจนเหมือนกันว่าบอร์ดดิจิตอลนะครับวอลเล็ตเลื่อนไม่มีกำหนดครับอ้างปปช.ติดเบรกลั่นครับไม่มีธงนะ บอร์ดดิจิตอลวอลเล็ตครับเลื่อนไปหลังจากครม.สัญจรละนอง ภูมิธรรมอ้างปปช.ล่อนหนังสือขอเสนอแนะ ลั่นเดินหน้าแจกเงินหมื่นแต่ไม่มีธงไม่มีจินตนาการไปถึงศาลรัฐธรรมนูญครับ เมื่อวานนี้วันที่ 16 ครับที่ทำเนียบรัฐบาลนายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะรักษาการนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในวันนี้เลื่อนออกไปก่อนเนื่องจากหนังสือข้อแนะนำจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ดังนั้นจึงคิดว่าจะนำเข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดดิจิทัลชุดใหญ่พร้อมกับหนังสือตอบกลับของกฎหมายของคณะกรรมการกฤษฎีกาไปในคราวเดียวกันทันทีครับ ไม่ต้องประชุมหลายครั้งนะครับเมื่อถามว่าหนังสือแนะนำของปปช.มีน้ำหนักในการเดินหน้าดิจิทัลวอลเล็ตมากน้อยแค่ไหน นายภูมิธรรมกล่าวว่านะฮะทุกคนมีน้ำหนักเท่ากัน รับฟังภายใต้เงื่อนไขของวัตถุประสงค์ของโครงการและต้องมีคำตอบให้กับประชาชนเนื่องจากเป็นนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภาครับ
หนังสือปปชเห็นหรือยัง
มีน้ำหนักในการเดินหน้า wallet มากน้อยแค่ไหน
ทุกคนมีน้ำหนักเท่ากันนะครับ ประชาชนเสนอมา การเมืองเสนอมาหรือพรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคร่วมรัฐบาลเสนอมาก็ให้น้ำหนักเท่ากันก็คือจะรับฟังนะครับภายใต้เงื่อนไขของ วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับถ้าหากเป็นการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มันไปไกลจากวัตถุประสงค์ที่จะทำมันก็อาจจะต้องพิจารณาให้ความสำคัญในอีกระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ตรงกับวัตถุประสงค์และมีข้อเสนอแนะที่น่ารับฟังก็จะเป็นเรื่องที่ ใช้ในการพิจารณาประกอบให้มากขึ้น
คิดว่าอาทิตย์2อาทิตย์ก็รู้แล้วนะครับพอดีท่านนายกกลับมา พร้อมกันในการประชุมครม.สัญจรนะครับหลังจากนั้นก็เดินหน้าได้ ทุกเรื่องคิดว่าหลังจากครม.สัญจรที่จังหวัดระนองวันที่22มกรานี้ ก็จะเอาเรื่องเข้านะครับรวมถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นายภูมิธรรมกล่าวครับนายภูมิธรรมกล่าวว่าถ้ามีวิธีการดีกว่านี้เราไม่ขัดข้องเรารับฟัง มีอะไรที่บอกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้แต่กลไกราชการปัจจุบันกลไกรัฐบาลเดิมนะครับวิธีการเดิมเรายังไม่เห็นว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้น เราเสนอสิ่งใหม่แล้วนะครับมาดูว่าจะต้องปรับปรุงแก้ไขอะไร เพื่อให้เดินหน้าได้ เริ่มต้นจากความเป็นจริงกรอบวิชาการมาจับ อย่าใช้ความรู้สึกนะฮะเฉพาะตัวเอง เมื่อถามว่ามีกระแสข่าวว่าหากพรบ.กู้เงิน5 แสนล้านบาทออกไปไม่ได้ จะใช้งบปี68เป็นแผนสำรองใช่หรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่ากรอบใหญ่คิดไว้แล้วรอให้เหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนว่าเป็นอย่างไร และแก้จากความเป็นจริงดีกว่าเราคิดไว้แล้วว่าจะทำอะไรอย่างไรนะครับ เรายืนยันว่าจะเดินหน้าโครงการนี้ส่วนจะได้อะไรขึ้นอยู่กับข้อจำกัดและข้อเสนอฝ่ายที่เกี่ยวข้องถ้าเป็นเรื่องกฎหมายจะต้องปฏิบัติเราก็คงเอามาปรับใช้แต่ถ้าเป็นเรื่องความเห็นรัฐบาลก็จะต้องยืนยันความเห็นเราเองในการดำเนินการ ถ้าเราเห็นต่างถ้าเราเห็นด้วยก็ไม่มีปัญหานายภูมิธรรมกล่าวนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตครับไม่ใช่นโยบายที่คิดขึ้นมาลอยๆเป็นนโยบายที่พรรคร่วมรัฐบาลได้ร่วมกันคิดก่อนที่จะจัดตั้งรัฐบาล และได้แถลงต่อรัฐสภาอย่างถูกต้องตามกฎหมายความชอบธรรมในการดำเนินนโยบายนี้ตามรัฐสภาที่เลือกมาจากประชาชนดำเนินการเป็นเรื่องที่ถูกต้องและชอบธรรมที่สุดแต่เรารับฟังทุกคนที่เกี่ยวข้องให้สบายใจ ให้รอบด้านและครบถ้วนมากที่สุดเท่านั้นเองอย่าใช้ประเด็นบางประเด็นหรือบางส่วนมาเป็นประเด็นกลายเป็นว่าขวางทุกเรื่องแล้วทำไม่ได้เลยนะครับนายภูมิธรรมกล่าว เมื่อถามว่าเศรษฐกิจต้องวิกฤตจริงๆถึงจะกู้เงินได้นายภูมิธรรมกล่าวว่าเศรษฐกิจวิกฤตจริงๆใครเป็นคนกำหนดถามตนตนบอกวิกฤตถามฝ่ายค้านบอกไม่วิกฤตทั้งที่ก่อนหน้าที่เป็นฝ่ายค้านจะเข้ามาก็บอกว่าวิกฤตแล้วจะแก้ปัญหาร่วมกัน เมื่อถามว่าไทม์ไลน์จะเลื่อนออกไปจากเดิมหรือไม่นายภูมิธรรมกล่าวว่าขณะนี้วางทุกอย่างตามแผนทั้งหมดครับส่วนจะเป็นไทม์ไลน์จะยืดออกไปหรือไม่ ขึ้นอยู่กับความเป็นจริงที่ได้รับถ้าไปไม่ได้แล้วไทม์ไลน์ต้องยืดออกไปก็ยืด แต่ตอนนี้นะครับวางไทม์ไลน์ไว้อย่างเดิมเพราะยังไม่มีอะไรมาหักร้างให้เราต้องผิดเพี้ยนไปจากนี้ เมื่อถามว่ารัฐบาลมีธงที่จะแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตหรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าไม่ใช่ธงนะครับเป็นนโยบายที่แสดงไว้ต่อรัฐสภา ไม่ใช่อำเภอใจมีธงหมายความว่ามีอำเภอใจจะทำอะไรอย่างนี้ก็ได้ ทำอย่างนั้นก็ได้ไม่ใช่เป็นนโยบายที่คิดมาเป็นอย่างดีนะครับ เมื่อถามว่ารัฐบาลจะดันพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาทไปถึงศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าตนยังไม่ได้เริ่มต้นเลยจะมาบอกว่าดันไปถึงศาลรัฐธรรมนูญท่านคิดเองแล้วท่านอยากจะดันก็ดันไปถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินหรือไม่นั่นเป็นแนวทางนะครับเป็นข้อเสนอจากท่าน พูดชัดเจนครับว่าเราไม่มีธงที่จะเดินเราดูความเป็นจริงและว่าความเป็นจริงนะครับอย่าจินตนาการมากยิ่งจินตนาการมากพวกผมยิ่งเหนื่อยนายภูมิธรรมกล่าวนะครับอันนี้ก็เป็น บทสรุปนะครับนะเพิ่มเติมหลังจากนะครับที่มีการแจ้งเลื่อนไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวว่ากันในเรื่องของการประชุมนะครับผมนะนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนะครับผมก็ถ้ามีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมมากกว่านี้นะก็เดี๋ยวนำกลับมาพูดคุยอัปเดตแล้วก็แบ่งปันกันนะครับผมแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ชัดเจนนะครับมีการเลื่อนไปนะครับในส่วนของข้อมูลนี้ครับขอบคุณข้อมูลจากทางด้านของฐานธุรกิจนะครับที่อัปเดตกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็แบ่งปันกันอย่างชัดเจนนะครับให้กับท่านได้รับทราบถึงกระบวนการขั้นตอนของโครงการนี้ว่าเป็นอย่างไรนะครับผมก็ถือว่าอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับผมถ้ามีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมหรือมีข้อเสนอแนะอื่นใดเพิ่มเติมพิมพ์มาแบ่งปันใต้คลิปนี้ได้นะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ